นี่ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผม 3Gatsu Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ เช่นเคยหรือเปล่า ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะครับ ต้องบอกว่าน่าจะประมาณ โอ้โห ก็เกือบปีนะครับ เนาะ ซึ่ง ตอนนี้ก็ อยู่ในเกม pixelpainters กันอีกเช่นเคยนะครับ เกมนี้ก็ต้องบอกว่าเล่นอยู่ทุกวันนะ แต่ว่าไม่ได้อัดคลิปเพราะว่า เรื่อง พวกคอมพิวเตอร์เรื่องอะไรเนี่ยมันไม่ค่อย อำนวยความสะดวกเนาะ เพราะว่าตอนนี้ผมคือมาเป็นเนี่ยทหารเกณฑ์เว้ย แล้วแบบมันก็ไม่ได้มีคอมไม่ได้มีอะไรเหมือนอยู่ที่บ้านเนาะ ซึ่งวันนี้นะครับหลังจากที่เราหายกันไปนานเนาะเราก็จะมาวาด โจทย์10 นาทีกันนะ ซึ่งปกติแล้ว ถ้าเป็นผมแต่ก่อนผมก็คงวาดในห้องบั๊กแล้วก็มาลงคลิปเนาะเพราะมันง่ายนะครับ มันตัดง่ายแล้วก็มัน ก็มีเวลาเหลือเฟือในการ ทำนู่นทำนี่เนาะ ไอ้10 นาทีเนี่ยบางทีเราต้องอัดหลายครั้งครับเพราะว่ามัน อะไรเรียกว่าอะไรมันไม่ตรงใจเราอะไม่ตรงใจว่าประมาณว่า มันไม่สวยตรงใจอะ <laughs> ฉะนั้นก็ รูปมันก็จะออกมาแบบดีไม่ดีก็ ต้องไปวัดดวงอีกทีหนึ่งเนาะซึ่งวันนี้เราก็จะมาอยู่ในโจทย์ผึ้งนะครับ โจทย์ผึ้งก็ นะถ้าว่าเป็นผึ้งก็คงไม่ใช่ผมนะครับ ช่องผมคืออนิเมะนะครับต้องวาดอนิเมะ <laughs> วาดผึ้งเรียวๆอะไรงั้นไม่ใช่สไตล์ผมเลยครับแล้วก็ มันก็ค่อนข้างวาดยากนะครับผึ้งแบบนั้นเนาะ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับเส้นเล็กด้วยนะครับเป็นเส้นเล็กแบบ HD นะตัวนี้ ซึ่งพวกเส้นเล็กอะไรเนี่ยผมก็เคยทำคลิปสอนไปแล้วเนาะว่าต้องทำเอามายังไงเนาะ อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นใหม่ของทางนามูวิกินะ ไม่รู้ว่าอ่านว่านามูวิกิไหมแต่ว่าน่าจะใช่ ซึ่งมันจะเป็นเส้นที่เล็กกว่าที่ผมเคยใช้ตอนอัดคลิปสมัยก่อนเนาะ อันนี้จะเล็กกว่านั้นอีก ซึ่งมันต้องมีข้อดีข้อเสียครับ ข้อดีคือมันเก็บรายละเอียดได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะมันสเกลมันเล็กลงพิกเซลมันน้อยลงเนาะ ข้อเสียก็คือมันวาดช้ามากครับพวกห้อง10 นาทีเนี่ยคือแทบจะใช้งานไม่ได้อะพูดตามตรง คือถ้าคุณไม่มี skill พอสมควรเนี่ยคุณจะแบบวาดแม่งไม่ได้เลยแม่งหัวร้อนสัตว์หมาเลย เนาะของพวกเส้นเล็กเนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้คนที่อยู่ตามห้องแล้วไปเจอพวกเส้นเล็กวาดเนี่ยผมต้องบอกว่ามันก็ ถ้าเกิดเจอพวกที่วาดสวยๆผมบอกเลยว่า มันแม่งเก่งนะ โอ้โหแบบคือมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะที่คุณจะวาดเส้นเล็กให้มันทันใน10 นาทีอะ คือปัญหาหลักๆที่เราจะเจอในการวาดเส้นเล็กเนี่ยมันจะมี2อย่างก็คือมันแบบเก็บรายละเอียดยากนะครับก็คือมันต้องขีดทีละนิดทีละหน่อยเนาะอีกอย่างก็คือ มันชอบหลุดสเกลสีอะก็คือประมาณว่า เราตีกรอบมาใช่ไหมครับแล้วเรา เทถังสีลงไปเนี่ยแต่ว่าถังสีเนี่ยมันกระจายมันเขาเรียกว่าอะไร มันล้นออกมาน่ะซึ่ง ไอ้เหี้ยพอมันเป็นเส้นเล็กอะครับคือมันมองไม่เห็นครับว่ามันพลาดตรงไหนอะ ต่างกับเส้นปกติเส้นปกติคือเราเห็นเลยว่าไอ้เหี้ยคือมันขาดตรงนี้ตรงนี้1 2 3เราเติมสีได้แต่อันนี้คือแบบต้องมานั่งเพ่งว่า ตรงไหนวะตรงไหนวะเนาะ อันนี้สำหรับผมนะอันนี้คือปัญหาสำหรับผมเลยเพราะว่าผมเป็นคนวาดแบบไม่ใช้ full window อ่ะก็คือไม่เปิดเต็มจอครับเพราะว่าผมรู้สึกว่า มันวาดยากครับเต็มจอแล้วมันวาดยากครับผมก็เลยใช้พวกสเกลพวก800คูณ600 1024คูณเท่าไหร่นี่แหละ ใช้พวกนี้มากกว่าเนาะเป็นหน้าต่างขึ้นมาเนาะ มันจะได้ง่ายต่อการวาดด้วย อีกอย่างคือมันสลับแท็บง่ายครับ เนาะ สำหรับรูปผึ้งวันนี้ผมก็จะวาดเป็นตัวละครชื่ออะไรนะลืมละ คือดูมานานมากแล้วเรื่องนี้มาจากเรื่องนิเซโมโนกาตาริครับ เป็นน้องผึ้งนะเป็นตัวละครที่ คอนเซปต์เกี่ยวกับผึ้งนะครับซึ่งคนในห้องเขาก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันเกี่ยวอะไรกับผึ้งเนาะ หรือวาดไปเขาก็คงไม่โหวตหรอกครับ อันนี้คือสนองนิดตัวเองล้วนๆครับ พออัดคลิปก็รู้สึกเก่งๆนะครับเพราะว่า ก่อนผมอัดคลิปเนี่ยผมค่อนข้าง จะซ้อมมาหนักพอสมควรนะครับก็คือกลัววาดแล้วมันพลาดครับก็เลยคิดว่าน่าจะซ้อมไว้ก่อนเนาะ ซึ่งพอมาวาดจริงๆเนี่ยมัน ก็พอได้ครับแต่ว่า มันไม่ดีเท่ากับตอนที่ซ้อมไว้ <laughs> คือมันไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรเพราะเราเก่งหรือเปล่า หรือเป็นเพราะว่า มันแบบ ยังไงอะ อาจจะแบบลนลานงี้ป่ะ <laughs> นี่ไม่รู้เหมือนกันเนาะ รูปผึ้งก็วาดไปวาดไป คลิปนี้ก็ผมจะ ยาวๆเลยนะแบบไม่ค่อยตัดนะครับเพราะว่า ขี้เกียจนะครับ ก็ตอนนี้ก็ลงสีนะ นี่ครับก็เก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆครับช่วงนี้ก็ เราไปตัดเข้าไปสู่ตอนโหวตเลยแล้วกันเนาะไม่ให้เสียเวลานะครับ เอาโอเคครับ สู่ช่วงโหวตกันแล้วนะครับ ก็ วาดผึ้งกันนะ โจทย์ผึ้งจะให้วาดอะไรล่ะ <laughs> ก็วาดผึ้งตัวผึ้งนะครับ ผึ้งเหลี่ยมๆผึ้งกลมๆนะครับ ชอบแบบไหนก็วาดแบบนั้นนะ นี่ก็เป็นรังผึ้งเป็นผึ้งนู่นผึ้งนี่นะครับ นี้มีผึ้งรู้ด้วยครับผึ้งรู้นะครับ ฮาดีนะ นี่ก็โหวตครับโหวต นี่ครับรูปผมนะครับ เป็นรูปอนิเมะคนเดียว นะครับตอนนี้ก็ในห้องก็จะพูดว่าเอ้ยมันเกี่ยวอะไรกับผึ้งวะ1 2 3 4เกี่ยวอะไรกันวะ จะวาดทำไมบาบาบาครับไอ้ขยะเส้นเล็กไอ้โปไอ้นู่นไอ้นี่นะครับ นะครับขอโหวตไปครับตอนนี้ ไม่มีอะไรจะพูดเลยว่ะ <laughs> ไม่ได้อัดคลิปนานก็เบลอๆหน่อยนะ ตอนนี้ครับถึงราวที่น่าจะเกือบสุดท้ายละ ก็ผมน่าจะชนะนะครับสำหรับราวนี้นะ ก็ หรือเปล่าจำไม่ได้เหมือนกัน โอเค รอบชิงครับรอบชิง น่าจะแพ้ไปเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับ ถือเป็นการ อุ่นเครื่องที่ดีนะครับ ส่วนก็ถามว่านี่ไม่ใช่ ID หลักผมไหมผมบอกแล้วไม่ใช่นะครับไม่ใช่ ID หลักผม แล้วก็ ID หลักผมโดนแฮ็กนะครับเป็นโดนแฮ็ก Steam ไม่รู้ใครทำไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็ไม่เป็นไรครับID หลักก็ไม่ได้ซื้อเกมอะไรเยอะนะครับก็เล่นแค่เกมนี้ โอเคครับ ต่อมาครับเป็นโจทย์ บุคคลลึกลับนะครับ ดูซิว่าผมจะวาดออกมาเป็นอย่างไรนะ โอเคครับโจทย์บุคคลลึกลับก็คอนเซ็ปต์ของเรานะครับการวาดเส้นเล็กของผมก็จะ เน้นนะครับเป็นรูปอนิเมะเป็นหลักเลยนะ เราก็จะวาดรูปอนิเมะขึ้นมา1รูปนะครับนี่ก็ ตีสเกลก่อนครับว่า ตรงนี้ต้องห้ามเกินนี่นี่นี่นะครับซึ่งมันก็ช่วยได้บางครั้งนะบางครั้งก็มั่วเหมือนกันนะครับ นี่ก็เริ่มลงสีครับโอ้นี่จะโชว์เซียนนะครับจะวาดมือก่อนนะ ดูครับโอ้โหสเต็ปวาดมือครับ อันนี้เป็นสไตล์ที่ผมไม่ถนัดเลยครับ คือถ้าผมวาดแบบนี้คือแม่งมีโอกาสเน่าเยอะมากๆเลยแต่รูปนี้ก็ไม่เน่านะครับก็ถือว่าโชคดีไป ครับก็วาดมือมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บครับโอ้โหแบบโชว์เซียนจัดๆเลยตอนเนี้ยแหม ครับครับก็ ถ้าเกิดใครมองไม่เห็นก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าผมวาดเป็นสเกลเล็กนะครับแล้วก็ผมก็ อัดคลิปโดยตั้งค่าไว้เป็น Full HD นะมันก็เลยจะแคปทั้งจอนะครับ ก็คือแคปทั้งหน้าเดสก์ท็อป ทุกหน้าเฮ้ย มันก็คือมันจะแคปทั้งหน้าเดสก์ท็อปเลยครับ ทีนี้ก็ต้องมาตัดสเกลให้มันเหลือนิดนึงอาจจะไม่ชัดก็ต้องขออภัยด้วยนะ นี่ก็ลงสีผมไปครับตอนนี้ นะครับ ก็ลงสีผมไปเรื่อยๆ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 ครับ ครับผมจะเร่งความเร็วสักนิดละกันเนาะ โอเคครับ ตอนนี้ก็วาดใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ก็เป็นรูปที่ค่อนข้างจะแบบ ดูลึกลับนิดนึงครับ แบบวาดให้มันดูมึนๆทึมๆนิดนึงเนาะ เป็นโทนสีแบบอมเทาเยอะๆนะครับ ก็จะดูเหมือนแบบผู้หญิงเอามือยื่นออกมานะครับ ก็ไม่รู้ว่า มันจะสวยหรือไม่สวยเนาะ ส่วนตัวคิดว่าก็น่าดีก็ <laughs> ส่วนตัวคิดว่าดีนะ ตรงนี้นะครับ ก็วาดมือวาดอะไรเติมเข้าไปครับ แล้วก็หมดเวลานะครับ ก็สู่ช่วงโหวตครับ โหวตก็ ส่วนมากคนเขาจะวาดเป็น character ที่ตัวดำๆ ไม่ก็แบบชุดสูทอะไรเงี้ยครับ เงาเยอะๆหน่อยครับ นะครับ เป็นนะฮะ เป็นหน้ากากแบบ แต่งตัวดูมิดชิดนะครับ <laughs> ประมาณนี้เนาะ นี่ครับ เห็นใส่หน้ากากอะไรกันเนาะ ผมก็คอนเซ็ปต์ผมก็จะไม่ใช่สไตล์นั้นนะครับ ผมคืออนิเมะนะครับ นี่ครับ ก็ถึงช่วงโหวตนะครับ ผมก็ได้ไปนะครับสำหรับรอบนี้ โอเคครับ ก็น่าจะราวสุดท้ายแล้วมั้ง น่าจะใช่นะ เดี๋ยวผมก็โหวตให้คนรูปใส่หน้ากากนะครับ อ๋อ ยังไม่ใช่ราวสุดท้ายเนี่ย โอเค โอเค อันนี้เหมือนผมจะชนะไปนะครับ โอเคครับ โจทย์สุดท้ายของเราในวันนี้นะ ตอนเย็นนะครับ เป็นโจทย์วิวนะครับ ง่ายๆนะครับ มาดูกันซิว่าผมจะวาดเป็นยังไงนะครับ รูปนี้นะ โอเคครับ เริ่มได้แล้วครับ ตอนนี้ โอเคครับ ก็เริ่มจากสีฟ้าก่อนนะครับ เป็นพื้นฐานเนาะ ถ้าวาดท้องฟ้าเนี่ยผมก็คือจะวาดสีฟ้าก่อนตลอดนะครับ แล้วก็ไล่โทนสีไล่เฉดอะไรว่ากันไปนะครับ คือรูปภาพตอนเย็นเนี่ยส่วนมากเขาจะเริ่มจากสีส้มกันนะครับ แต่ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบเริ่มจากอะไรที่ดูเข้มมาก่อนเนาะ ก็จะเริ่มจากสีฟ้าก่อนนะครับ แล้วก็ไล่สเกลไปเรื่อยครับ แต่ตอนนี้จะลงเป็น object ก่อนนะครับ ข้างล่างนะครับ นี่ก็คิดว่ามันสูงไปหน่อยก็เลยทำให้มันต่ำลงนะครับ ก็เลยวาด object เป็นพวกต้นไม้นะครับ พื้นฐานแบบภาพวิวธรรมดาเลยครับ แบบต้องมีนั่นครับ ต้องมีท้องฟ้าแล้วก็ไม่มีเงาดำๆสาดนะครับ ถ้าเป็นแบบ object เท่ๆนะครับ เป็นรูปภาพวิวในเกมนี้จะเห็นบ่อยมากแบบเนี่ยในสไตล์เนี้ยแบบประมาณว่าวาดท้องฟ้ามาแล้วก็วาดเงาดำๆไว้ครับ แล้วมีพวกแบบคนยืนแล้วว่ามีต้นไม้สวยๆเนาะ ทำไมเขาถึงวาดแบบนี้กันในเกมนะครับ เพราะว่าอย่างแรกคือมันประหยัดเวลามากครับ พอประหยัดเวลานะครับ มันก็จะสามารถไปลง detail ฝั่งอื่นได้ตรงที่อื่นนะครับ เราจะไปลง detail ตรงท้องฟ้าได้เยอะขึ้นนะครับ คือจะประหยัดเวลาตรงนี้เยอะ แล้วก็มันทำให้ภาพมันดูไม่มี อะไรล่ะ มันทำให้ภาพดูมีอะไรมากขึ้นด้วยนะครับ สำหรับข้อดีของมันเนาะ คือทีนี้ก็ เราก็มา ดูกันต่อว่าเราจะทำอะไรต่อครับ อันนี้ผมพยายามจะทำเป็นแสงนะครับ ซึ่งคือต้องบอกว่าผมไม่ค่อยถนัดเทคนิคแบบนี้นะครับ ไอ้แบบว่าแบบทำให้แสงมันกระจายออกมาแบบเท่ๆอะครับ แบบหรือว่าเป็นเส้นสปีดอะ คือผมแม่งไม่เป็นว่ะ จริงๆ อันนี้ก็กระจายออกมาครับ เป็นแสงดูกระจายกระจายออกมา จริงๆจะไม่ทำก็ได้ครับแต่ว่าอยากทำอะอยากเท่เฉยๆ ถ้าทำแล้วมันสวยมันก็ถือว่าผ่านนะแต่ถ้าทำแล้วมันดูแบบแข็งๆทื่อๆเนี่ยคือแบบ มันจะหงุดหงิดมากเลย โอเคครับเราได้สีฟ้าแล้วเราก็จะไล่โทนสีแบบง่ายดายนะครับ ดูกัน ก็ฟ้าไปม่วงไปแดงไปนั่นแหละครับ ตามพาเลตของสีนะครับง่ายๆ ก็นี่ครับก็สีฟ้าไปสีชมพูไปสี แบบลงสีอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะไปสีแดงง่ายๆขึ้นนะครับ ก็สีแดงมาลงต่อ ปึ้ง นะครับ นี่คือการไล่สีแบบง่ายนะ เราใช้กันได้นะครับแบบนี้ คือไม่ต้องคิดอะไรเลยครับก็คือ ไล่ไปเรื่อยๆครับ ก็ไปเรื่อยครับนี่ครับผมก็จะใช้สีที่มันดูอ่อนกว่านี้อีกนะครับอีกสักเฉดหนึ่ง ตรงท้องฟ้าเนี่ยถ้าเกิดคุณเป็นคนที่แบบวาดท้องฟ้าแบบช้ามากอะไรเงี้ย ผมแนะนำให้วาด ให้สีมันดูน้อยๆนะครับอย่าวาดแบบผมนะก็คือใช้สีเยอะเนี่ยไม่ค่อยแนะนำนะครับ ใช้สีให้มันน้อยๆนะครับ ถ้าวาดท้องฟ้าเนาะมันจะได้ ดูไม่แบบไม่รกรุงรังแล้วก็มันดูไม่เละนะครับ แต่ก็มันก็มีข้อเสียเหมือนกันก็คือถ้าเกิดคุณใช้สีน้อยอ่ะมันจะทำให้ดูไม่เหมือนท้องฟ้าได้นะครับ อันนี้ผมก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันเนาะส่วนผมเนี่ยชอบใช้สีเยอะๆนะครับสีเยอะๆเขาว่าก่อนเนาะ สวยไม่สวยไม่รู้แต่ต้องสีต้องเยอะก่อน <laughs> นี่ก็วาดก้อนเมฆไปครับนี่จะเป็นส่วนที่ยากที่สุดของรูปนี้นะครับ คือถ้าผมไม่วาดต้นไม้เป็นทึบๆดำๆเนี่ยคือผมไม่เสร็จแน่นอนถ้าเกิดมาวาดก้อนเมฆอย่างนี้เนาะ เห็นไหมครับเห็นข้อดีของมันยัง นั่นแหละ นี่ก็เริ่มวาดก้อนเมฆครับก็ไม่รู้ว่าจะวาดเริ่มจากตรงไหนก่อนก็เลยแบบ ก็มั่วเอาตรงเนี้ย นี่ก็ พยายามเบนสีให้มันเข้ากันนะครับ ซึ่งก็ นี่ครับกำลังอันนี้กำลังงงนะกำลังงงว่าจะทำไงต่อดี <laughs> โอเควาดเป็นพระอาทิตย์นะครับ ซึ่ง อันนี้ จะเห็นว่าผมวาดใหญ่มากนะครับ คือมันไม่เชิงพระอาทิตย์ครับมันคือแสงจากพระอาทิตย์ซะมากกว่าเนาะ ผมก็จะ ทำให้มันกระจายออกนะครับ จากนั้นก็ก้อนเมฆครับถ้าจำไม่ผิดนะว่าก้อนเมฆนะครับ ตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรพากแล้วครับก็ เดี๋ยวไปดูตอนก้อนเมฆเสร็จรูปเสร็จเลยแล้วกันเนาะ โอเคครับนี่ครับก็เสร็จสิ้นกันโดยสมบูรณ์นะครับสำหรับรูป ตอนเย็นนะครับก็ ตอนนี้คือถ้าพูดตามตรงคือมัน ไม่ทันนะเนี่ยรูปเนี่ยก็คือผมวาดไม่ทันเนาะ ก็อาจจะดูเละๆหน่อยนะครับรูปนี้ แล้วก็อีกอย่างคือมันเป็นเส้นเล็กครับเส้นเล็กคือเนี่ยคือเวลาวาดวิวเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ หัวร้อนนะครับเอาตรงๆคือมันวาดยากวาดยากสัสๆเลย อันนี้คือพยายามสุดๆแล้วครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับสวยไม่สวยไงก็ขออภัยแล้วกัน ก็โหวตกันครับตอนนี้โหวตอยู่ เห็นไหมครับส่วนมากเขาจะวาดเป็นโทนสีส้มกันนะ สีส้มสีอะไรนะครับเพราะว่าตอนเย็น ที่มันผุดขึ้นมาในหัวก็จะเป็นสีส้มมีนกบินนะครับมีพระอาทิตย์กำลังตกเนาะ คอนเซ็ปต์ประมาณนี้นะสำหรับพวก ตอนเย็นอะไรเงี้ย พระอาทิตย์ตกภูเขาบังพระอาทิตย์อะไรเงี้ย <laughs> โอเคนะครับ ผมก็จะไม่ใช้สีแรงมากนะครับ จะมีสีฟ้าที่แรงหน่อยนะครับแต่สีอื่นผมก็จะใช้ อมขาวเยอะหน่อยเนาะ อันนี้ก็มันก็แล้วแต่เฉดสีที่คุณใช้แล้วกัน ผมชอบแบบนี้ผมก็ใช้แบบนี้ โอเคครับก็หมดกันไปแล้วครับสำหรับรูปในวันนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ ห่างหายกันไปนานเนาะชอบกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับหรือไม่กดก็ได้แล้วแต่คุณนะครับ วันนี้ก็จบกันไปนะครับอาจจะมีคลิปในเร็วๆนี้นะครับอาจจะเป็นห้องบัคนะครับใครเจอผมก็สามารถทักทายได้นะครับ ตอบไม่ตอบไม่รู้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย yeah.